สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็แกงหน่อไม้ใส่ไก่แกงกะทินะคะ แวะมาทานด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ผู้น่ารัก อุ้ยขอโทษค่ะ เช้านี้ก็มีแกงหน่อไม้นะคะ แกงกะทิใส่ไก่ อ่า อร่อยอร่อยด้วยกันนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้ว คิดถึง เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่าน ค่ะ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ จะขอบพระคุณอย่างมาก ช่วยดัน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 ให้ถึงพันเร็วๆ อ่า คลิปนี้ก็ไม่ยาวนะคะ ประมาณสามนาทีนะคะ
เอง
สามวินาที
ส่วน
อ่า
ไม่มีการรองรับ
จะพยายามถ่ายทุกวัน ทำคลิปทุกวันนะคะ
และ ระบุ และ
ช่วยเป็นกำลังใจให้บุญส่งคนยโสด้วยนะคะ
ที่
ไม่มีกำลังใจก็ท้อแท้
ที่ได้ระบุ ที่
วันนี้ก็เลยมาถ่ายก่อนสักคลิป
และ
อ่า น่าทานมากเลยนะคะ
และ
หุงข้าวร้อนๆ
และ
ทำเผื่อ เอฟ ซี ด้วย อย่าได้ทานด้วยกันนะคะ
ยัง
เดือดแล้ว
ว่า
เดี๋ยวสักพักก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ ปรุงเรียบร้อยแล้ว รสชาติอร่อยมากเลยนะคะ
คุณเดีย
แก๊สลงก่อน กระเด็น
สูงสุด
กระเด็น กระเด็น
สูงสุด
เดือดใหญ่เลย
และ ติดต่อ ใน นี้ ที่ ที่ ติดตาม ซึ่ง และ
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สูงสุด ไม่ว่า